เงินเดือนนะครับแปดร้อยเหรียญนะฮะจะ สามหมื่น แล้วนะค่าคอมมิชชั่นให้ สองเปอร์เซ็นต์ มาอัปเดตข่าวผู้ชายบ้าง ชื่อแซนสปานะครับ เป็น chain ที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนกัน คือตอนนี้ซาอุดิเขาเขาต้องการพนักงานเยอะนะครับ ก็อยู่ในกระทรวงแรงงานเลยนะครับ หมอไมเคิลก็เลยไปดูก่อนว่า เฮ้ย มันดีจริงเหรอ นี่เห็นไหมนี่สาขาเขานะ โอ้โห มี coming soon ด้วยกันจะเปิดอีกกี่สาขาเนี่ย นี่เป็นสิบแล้วนะ โอเคมากเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย คืออย่าไปอะไรที่แบบเป็น chain เล็กๆนะ นักเรียนต้องไป chain ใหญ่ๆเห็นไหมการบริการเขามืออาชีพครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์เขานะ ชื่อร้านชื่อแซนสปาครับ อันนี้คือเขาต้องการอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะนักเรียน อืม เปิดให้ดูสดๆแซนสปานะครับ ตอนนี้ตำแหน่งงานที่เปิดนะครับ ที่กระทรวงแรงงานประกาศนะครับ ชื่อบริษัทแซนสปาคอมพานีนะครับ อืม เป็นบริษัทนะ ต้องการนะครับตำแหน่งพนักงานนวดสปาและนวดแผนไทย นี่เห็นไหม เขาให้ความสำคัญกับประเทศเราขนาดไหน ให้ความสำคัญกับอาชีพนวดขนาดไหนทุกคน เรามาดูต่อไปครับ เงินเดือนนะครับแปดร้อยเหรียญนะฮะแปดร้อย แปดร้อยเหรียญ ยู เอส นะครับอ่าเขาบอกว่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทไทย จะ สามหมื่น แล้วนะ แค่ได้เงินเดือนนะครับ คราวนี้เรามาดูครับเขาให้อะไรบ้างนะครับ ระยะสัญญาจ้าง สอง ปี ส่วนใหญ่คือปกติสัญญาจ้าง สอง ปีนะ คือเราไปแบบถูกกฎหมาย คือไปแบบวีซ่าทำงานมี work permit อืม พอไปแล้วเราจะได้แบบเขาเรียกสวัสดิการทุกอย่าง คือกฎหมายที่ที่ซาอุเขาจะควบคุมให้นะครับ อันนี้รับเฉพาะพนักงานผู้ชายนะ ที่รับถึง หก คนนะครับ ใครที่เป็นผู้ชายแล้ววิทำงานอาชีพอะไรดี อ่า มาอาชีพนวดครับ บอกเลยว่าสบายมาก โอเคไหมสำหรับผู้ชายทำงานนี่ก็แบบชิลมาก ชั่วโมงการทำงานครับ แปด ชั่วโมงต่อวัน จบใหม่ๆอ่ะ เรียนอยู่ สามสิบ วัน เรียนมาหกไอยเรียนมา สี่ ปีนะ ยังได้เงินเดือนแค่ หมื่นห้าหมื่นแปดพัน เลย อันนี้เรียน สามสิบ วัน ได้รายได้เงินเดือนเฉพาะเงินเดือนอย่างแรกนะ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย แล้วนะครับ อันที่สองนะครับ ถัดไปนะครับ ที่เขาแจ้งไว้ก็คืออะไรจำนวนวันทำงานก็คือหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์เนาะ มีค่าอาหารให้นะครับ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วอ่ะ ตีทุ่นๆไป สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะ มีที่พักฟรีนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าคอนโด เช่าห้องเช่าหอนะครับ รับแค่รับเงินเต็มๆ ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย ไปทำงานอย่างเดียว สบายๆ ด้วยห้องแอร์นะ อำนวยความสะดวกด้านการเดินทางอ่าก็คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องเสียค่าเดินทาง อย่างเราไปทำงานที่ไหนมันก็ต้องหนึ่งก็ไปเช่าบ้านแล้วใช่ป่ะในเมืองไทยอ่ะสองก็ต้องไงมีค่ามอไซค์บ้างนะค่าน้ำมัน ค่ารักษาพยาบาลฟรีครับ อันนี้คือมันตามตามกฎหมายของเขาเลยเขาบังคับนะครับ ถ้าล่วงเวลาหืมสมมติเมื่อกี้อะไรได้ได้ชั่วโมงละร้อยสมมติได้ชั่วโมงละร้อยก็ได้อีกห้าสิบบาทแบบฟรีๆแค่ทำงานเอ่อ โอ ที ให้เขาอ่ะมันยังมีค่าคอมมิชชั่นอีกก้อนนะอยู่ข้างล่างเนี่ยต่อไปค่าคอมมิชชั่นนะนักเรียนให้ สองเปอร์เซ็นต์ วันหยุดประจำปีโอ้ยี่สิบเอ็ดวันเลยเหรอใครเป็นสาวโรงงานใครเป็นพนักงานโรงงานอยู่นะครับเปลี่ยนอาชีพหมอแนะนำออกมาทำอาชีพอิสระแบบนี้ครับที่คุณจะกลายเป็นนายตัวเอง ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับมาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ